ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะครับ เฮ้ทุกคนผมเพิ่งมาถึงสนามบินที่เยอรมนี เตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ คลิป bikepacking สุดหรูที่ประเทศไทย ผมจะบินไปกรุงเทพก่อนกับสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ ผมเพิ่งตื่นนอนหลับสบายมากเลยครับที่แล้ว 6 ชั่วโมงแล้ว ก็ไปอาบน้ำอย่างดีตอนนี้ถึงเวลาทานอาหารเช้าแล้ว และผมจะขึ้นเครื่องไปกรุงเทพในอีกชั่วโมงครึ่ง นั้นไปหากาแฟกับอะไรเล็กๆ น้อยๆ กินกันก่อนแล้ว เราก็จะไปขึ้นเครื่อง flight ที่ 2 กัน ผมมาถึงกรุงเทพแล้วครับ จักรยานของผมก็มาครบทุกชิ้นเลย ตอนนี้ผมกำลังรอแท็กซี่แล้ว ก็ถึงเวลาที่จะต้องแกะกล่องดูว่าจักรยานยังอยู่ครบดีหรือเปล่า หวังว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อยในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ผมจะได้เริ่มทริป bikepacking จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ผมเรียกรถคันใหญ่เพื่อไปโรงแรมที่ถนนข้าวสาร คันแรกมันเล็กเกินไป ตอนนี้ตี 2แล้ว ผมเหนื่อยมากแต่ก็ยังนอนไม่หลับ อาการ jet lag เล่นงานผมหนักมากรอบนี้ หวังว่าพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะดีขึ้น ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันนี้ผมจะเริ่มผจญภัย bikepacking ข้ามประเทศไทยแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนข้าวสารถนน backpacker ในกรุงเทพ และผมจะพยายามปั่นจักรยาน 800 กิโลเมตร ขึ้นไปเชียงใหม่ ทางภาคเหนือของประเทศไทยในอีก 8 วันข้างหน้า จักรยานกับอุปกรณ์ของผมเตรียมพร้อมหมดแล้ว ผมแพ็คของมาเยอะเกินไปจริงฮะฮะจักรยานน่าจะหนักเกิน 35 กิโลกรัมด้วยซ้ำผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน แต่ผมจะพยายามพาจักรยานกับตัวเองไปถึงเชียงให้ได้ ยังพยายามจะออกจากตัวเมืองอยู่เลย มันบ้าจริง ฮ่าฮ่าลงแรงมาก เดี๋ยวผมเอาอยู่ เดี๋ยวผมเอาอยู่ จริงๆ แล้วรถติดอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้ แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ทุกคนที่นี่เป็นมิตรมากและให้เกียรติมาก ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไร
เลี้ยวขวาตรงหน้า
ผมคิดว่ารถไฟที่มาจากเชียงใหม่กลับกรุงเทพผมก็เคยนั่งเหมือนกัน ผมเคยนั่งรถไฟกลางคืนระหว่างกรุงเทพกับเชียงใหม่ด้วย มันเจ๋งดีนะแต่ผมว่าขี่จักรยานมันเท่กว่านั้นอีก เยี่ยมเลย สุดท้ายก็มาถนนใหญ่ๆอีกแล้ว รถเยอะมากแต่โชคดีที่เราต้องเลี้ยวซ้ายหักตรงไหนสักที่แถวนี้ แค่ 89 บาทเอง ซึ่งก็ประมาณ 2 ดอลลาร์นิดๆ ผมได้ขวดน้ำขนาดใหญ่กล้วย2ลูกชาเย็น1ขวดแล้วก็ข้าวปั้น1ชิ้น อร่อยมากเลย แล้วอย่างที่เห็นข้างในมีแซลมอนอยู่ด้วย เป็นของว่างที่ดีมากสำหรับทริปปั่นจักรยานถ้าถามผมนะ ปั่นจักรยานต่อไปบนถนนใหญ่เส้นนี้แล้ว ก็ออกทางออกแรกเพื่อข้ามไปอีกฝั่ง ตอนนี้ผมออกจากใจกลางกรุงเทพมาแล้วก็ตอนนี้อยู่ชานเมืองกรุงเทพ การจราจรเริ่มเงียบลงเยอะเลย ผมกำลังปั่นผ่านย่านชุมชนไทยแบบดั้งเดิม มันเจ๋งมากเลย บอกเลยนะทุกคนการได้สำรวจประเทศด้วยจักรยานมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างจริงฮ่าฮะผมมาเมืองไทยอย่างน้อย 30 ครั้งในช่วง 14 ปีที่ผ่านมา ผมไปมาหลายที่แล้วแต่ไม่เคยมาแถวชุมชนที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวแบบนี้เลยที่อยู่นอกกรุงเทพนิดเดียวเอง มันเป็นวิธีที่ดีมากจริงๆในการได้เห็นเบื้องหลัง ได้เดินทางออกนอกเส้นทางยอดนิยมที่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยได้ไปสัมผัส ตอนนี้ผมมีธงสำหรับประมาณสีแล้วนะ ขอผมทำผิดพลาดเล็กน้อยหน่อยนะ แล้วนี่ก็เป็นถนนสีขาว มีรางรถไฟเยอะเลยตรงนี้ 126 โกนวอเตอร์ ตอนนี้ก็ 10 โมงครึ่งแล้วผมคิดว่าพระอาทิตย์ตกน่าจะประมาณ 6 โมงเย็น นั้นก็น่าจะมีเวลาเหลือพออยู่ เริ่มรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยแล้ว ถ้ามันง่ายเหมือนเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์ที่ปั๊มน่ารักน่ารักแบบนี้ที่เจอนอ ตัวเมืองใหญ่ ฮ่าฮ่า บางครั้งคุณยังสามารถซื้อน้ำมันเบนซินเป็นขวดแก้ว1 ลิตรได้ด้วยนะเจ๋งดีเหมือนกัน ดังนั้น ถึงจะน้ำมันหมดก็ยังมีที่เติมน้ำมันใกล้ๆเสมอสำหรับผมก็คงเป็นที่เลวินที่ผมจะได้เติมพลังให้ตัวเอง โอเคตอนนี้เราก็ไปต่อกันเลย ตอนนี้เราก็เดินทางต่อไปตามคลองนี้แล้ว ผมคิดว่าน่าจะเกือบครึ่งทางแล้ว มีชาวบ้านท้องถิ่นทำงานกันเยอะเลยแถวนี้ มีคนหนึ่งขนฟางบนมอเตอร์ไซค์ด้วย สวัสดีครับ เป็นประสบการณ์ที่เจ๋งมากเลย สวัสดีครับ สวัสดีป่า ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะครับ เห็นไหมล่ะ ขอบคุณพระเจ้าผมก็มีเจล Power Bar แบบนี้อยู่ด้วย มันคือสิ่งที่ผมต้องการพอดีเลยสำหรับอีกประมาณ 30 กิโลเมตรสุดท้ายของการปั่นจักรยาน วันนี้ผมเหนื่อยสุดๆแล้วแต่เราต้องไปให้ถึง แล้วผมคิดว่าสิ่งที่ยากที่สุดของคลิปนี้จนถึงตอนนี้ก็คือแดดนี่แหละ มันแรงมากๆเลย ทุกคนผมหมดแรงสุดๆเลย มันยากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย อากาศร้อนแบบนี้จะฆ่าผมอยู่แล้ว ยังเหลืออีก 7 กิโลเมตรเกือบถึงแล้ว ผมก็เลยแวะร้านเล็กๆข้างทางเพื่อซื้อน้ำโค้กน้ำตาลเร็วๆสักหน่อย โหเพื่อนนี่มันโหดจริง ฮ่าฮ่า ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่าทำไปทำไม ทำไมผมไม่ขึ้นเครื่องจากกรุงเทพไปภาคใต้ของไทยซะเลย ตอนนี้ผมน่าจะได้นั่งชิลอยู่ที่ชายหาดสวยๆสักแห่งแล้ว แต่เพิ่งจะวันแรกเอง แต่ผมก็ได้เจอประสบการณ์เจ๋งๆเยอะมากแล้ว และสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้ผมรู้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้ พรุ่งนี้ผมก็จะเดินหน้าต่อไป คิดว่าน่าจะอีก 111 กิโลเมตร แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะรู้สึกยังไง เราไม่จำเป็นต้องฝืนเกินขีดจำกัดตัวเอง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแผนก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แผนมีไว้เปลี่ยนอยู่แล้ว โดยเฉพาะกับผมที่ไม่เคยวางแผนอะไรเลย แต่ทริปนี้ผมก็วางแผนไว้นิดหน่อยนะแต่ยังไงก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนมากแล้วขาเริ่มล้าๆขึ้นมาทีละนิด แต่ลองดูสิ นี่แหละคือเหตุผลที่ผมทำแบบนี้ นี่แหละคือเหตุผลที่ผม ต้องทนลำบากแบบนี้ และนี่แหละคือเหตุผลที่ผมอยากปั่นจักรยานข้ามประเทศไทย เพื่อจะได้เห็นวิวแบบนี้ที่ปกติถ้าเที่ยวแบบทั่วไปจะไม่ได้เห็นโอเค
วงเวียน
ผมมาถึงสุพรรณบุรีแล้วครับทุกคน ใช่แล้ว จากกรุงเทพมาที่นี่ 125 กิโลเมตร ผมเหนื่อยเกินจะบรรยาย ผมไม่อยากเห็นจักรยานของผมอีกแล้ว ผมเหนื่อยมากๆเลย ผมแค่อยากอาบน้ำเร็วๆสักหน่อย แล้วผมก็ถามที่แผนกต้อนรับไปแล้วว่ามีร้านนวดใกล้ๆไหม อยากไปนวดขาให้หายเมื่อยแต่เขาบอกว่า ทั้งเมืองนี้ไม่มีร้านนวดเลยแล้ว ที่โรงแรมก็ไม่มีสปาด้วย มันแปลกดีนะ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนในประเทศไทยเลย แต่โรงแรมก็มีสระว่ายน้ำสวยๆ อย่างที่เห็นข้างหลังผมนี่แหละ งั้นขอไปอาบน้ำเร็วๆก่อนเพราะแบบนี้แหละผมเลยยังลงสำไม่ได้ แล้วก็จะไปแช่น้ำชิลๆสักหน่อยแล้ว ค่อยหาอะไรทานหรือไม่ก็ไปที่ห้องอาหารของโรงแรมกินข้าวเย็น หลังจากนั้นผมก็แค่อยากนอนแล้ว ใช่เลย นี่คือวันแรกของการผจญภัย ปั่นจักรยานข้ามประเทศไทยของผม มันเหนื่อยมากเลยแดดแรงมากแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่เหลือเชื่อการผจญภัยที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แล้วก็ผมก็ต้องการรอวันพรุ่งนี้วันที่2แล้ว ผมเพิ่งตื่นนอน ผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้6 โมงเช้า เพราะอยากเริ่มปั่นจักรยานก่อนที่แดดจะออกแรงเหมือนเมื่อวาน เมื่อคืนผมนอนหลับสบายมาก9 ชั่วโมงเต็มๆ ตอนนี้รู้สึกสดชื่นอีกครั้ง เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยว ต้องลงไปข้างล่างกินอาหารเช้าดีๆสักมื้อ แล้วก็เอาละมาเริ่มวันที่ 2 ของทริปแบกเป้จากกรุงเทพไปเชียงใหม่กันเถอะ ตอนนี้เราปั่นมาได้ประมาณ 35 กิโลเมตรแล้ว จากทั้งหมด 107 กิโลเมตร กำลังเข้าใกล้ครึ่งทางเข้าไปทุกที สวัสดี สวัสดีครับ ผมเดาว่าผมน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวคนแรกที่พวกเขาเห็นที่นี่ตอนทำงาน ที่นี่ไม่เคยมีคนเลย ผมคิดว่าไม่มีใครผ่านมาแถวนี้ก่อนผมเลย เป็นประสบการณ์ที่เจ๋งมาก และนั่นแหละคือเหตุผลที่ผมออกมาทริปปั่นจักรยานนี้ ทุกคนผมว่าตอนนี้เรามีปัญหาแล้วล่ะ เห็นถนนข้างหลังนั่นไหม แล้วนี่ก็เป็นคลองเล็กฮ่าฮ่าแล้วทางเดินนี้ก็ดูเหมือนจะจบแค่ตรงนี้ไม่มีทางอื่นต่อเลย ผมปั่นมาจากทางโน้นไกลเลย ดูเหมือนว่าผมต้องปั่นย้อนกลับไปอีก 5 กิโลเมตร มันน่าเซ็งนะแต่ก็คงเป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้แหละ ยังไงก็ไม่มีทางเลือกอยู่ดี ผมคิดว่านี่แหละคือบททดสอบขั้นสุดยอดสำหรับฟีเจอร์พรีเมียมของ Komoot ในการวางแผนทัวร์ปั่นจักรยาน gravel หลายวันทั่วประเทศไทย และ Komoot ก็ผ่านบททดสอบนี้ได้อย่างน่าทึ่งจริง ฮ่าฮ่าขอบคุณมากๆ เลย แล้วถ้าใครจาก Komoot ดูวิดีโอนี้อยู่ช่วยติดต่อผมหรือคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะ ผมอยากรู้เทคนิคเบื้องหลังนี้จริง ฮ่าฮ่าพวกคุณหาเส้นทางนี้ทางเดินนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะเรียกมันได้ยังไง พวกคุณทำแบบนี้ได้ยังไง ผมเจอยางแบนครั้งแรกของคลิปนี้ในเวลาที่แย่ที่สุดเลย ผมตั้งตารอที่จะหาที่นั่งดีๆ เพื่อกินข้าวกับดื่มน้ำเย็นๆ เพราะน้ำผมก็ใกล้หมดแล้ว แต่สุดท้ายผมก็มาติดอยู่กลางป่าแบบนี้ ตอนนี้ผมต้องถอดกระเป๋าทั้งหมดออกจากจักรยานแล้ว ก็ผมมีอะไหล่ยางในกับที่สูบลมเล็กๆติดมาด้วย นั่นหมายความว่ามันไม่สะดวกเลยแต่ก็คงเป็นสิ่งที่ผมเลือกเองแหละ แต่ยางแบนครั้งแรกหลังจากปั่นมาทั้งหมดประมาณ 170 กิโลเมตร จริงๆ แล้วนี่เป็นยางแบนครั้งแรกในรอบหลายปีของผมเลยแต่เรื่องซวยๆแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้
ฟัง ที่ฉันหมายถึงนะเวลาฉันเห็นในสิ่งที่ฉันเห็นเวลาฉันรู้สึกเวลาฉันฝันเวลาฉันเหนื่อยฉันก็แปลกประหลาดในว่าไงล่ะโอ้ว่าไงล่ะ ทุกคนมองมาที่ฉันสิ เวลาฉันเป็นอิสระเวลาฉันรู้สึกเวลาฉันเห็นเวลาฉันทำฉันก็แปลกประหลาดว่าไงล่ะโอ้ว่าไงล่ะ พูดเลยว่าสิ่งที่เรามีร้อนแรงเกินหยุดยอมแพ้ปล่อยวางดูว่าสิ่งเรามีอะไรจะทำอะไรเราตั้งไปแล้วปล่อยให้ร่างกายไหลตามจังหวะมันร้อนแรงเกินกว่าจะโชว์เราจะไม่หยุดกับความเฟี้ยวนี้เฮ
ผมมีสิ่งพวกนี้อยู่ในล้อเป็นร้อยเลย เพราะผมมีรูรั่วเล็กๆ อย่างน้อย 50 รูได้ ล้อหน้าก็จะเป็นเหมือนกันเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาทั้งหมดออกยังไง เพราะมันคงใช้เวลานานมาก ล้อหน้าก็แบนเหมือนกันซึ่งน่าเสียดายที่มันค่อนข้างจะเป็นไปได้สูง ถ้าผมพยายามเอาพวกนั้นออกหมดผมก็ลำบากเลย เพราะผมมีแค่ยางอะไหล่เส้นเดียวเองดังนั้น
เอา
แถวมีเหรอ
โอ ตลาดต่อมา
มีอีกคนไป ไอ้ที่ไหนสักแห่งไปตลาด แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่า เขาอาจจะกลับมาพร้อมกับยางในอะไหล่ใหม่ก็ได้ ไม่ใช่ผม ไม่พูดอังกฤษ สวัสดี
สวัสดีคุณยังไงเหรอ
ดูนี้สิ
คือ
ยังรอให้ซ่อมจักรยานอยู่
คือ
แต่ที่นี่ก็มีอะไรเกิดขึ้นตลอด
Help. Help.
ผมออกเดินทางบนถนนอีกครั้งทุกอย่างใช้ได้ดี ปั่นมา 20 กิโลเมตรแรกแล้วหลังจากที่เขาซ่อมล้อให้ผม ผมต้องเร่ง ผมต้องเร่งอีกนิดเพราะว่า พระอาทิตย์จะตกในอีกชั่วโมงครึ่ง แล้วผมคิดว่ายังเหลืออีกประมาณ 30 หรือ 40 กิโลเมตร ฉันเพิ่งจองที่พักแถวแถวบะสิงซึ่งดูเหมือนจะเป็นบังกะโลเล็กๆ บางทีมันก็หาที่พักยากเหมือนกัน จริงๆ แล้วผมยังไม่รู้เลยว่าจะนอนที่ไหนพรุ่งนี้ เพราะหลังจากบ็อกซิ่งไปอีกประมาณ 200 กิโลเมตร ไม่มีที่พักใน booking.com เลย แต่ผมจะหาทางออกได้เอง ตอนนี้ใกล้มืดแล้ว แต่ผมก็ใกล้จะถึงแล้วเหลืออีกไม่กี่กิโลเมตร ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดีแล้วก็ผมจะไปถึงทันเวลาก่อนที่มันจะมืดสนิทพอดี เพราะที่ประเทศไทยถ้าพระอาทิตย์ตกมันจะมืดเร็วมาก ใช่แล้วคุณไม่ควรปั่นจักรยานหรือขี่จักรยานหลังพระอาทิตย์ตกในประเทศไทย มันอันตรายมากจริง ฮ่าฮ่าโอเค สนามเล็กๆข้างหลังผมนี่น่ารักมากเลย ที่พักของผมอยู่ตรงนี้ ดูน่ารักมาก สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมหาเกตเฮาส์หรือโรงแรมอยู่ครับ
ศีล
โรงแรมเหรอครับ เกตเฮาส์เหรอครับ ที่นี่เหรอครับ มาที่นี่จะนอนไหมครับใช่ผมต้องไปตรงนั้นใช่ไหมครับ โอเค ผมแค่จะบอกว่าหนึ่งในนั้น โอเค โอเค ขอบคุณครับ ผมคิดว่าเธอชี้ให้ผมไปที่ตรงนี้แหละ ลองดูหน่อย โอเคดูดีทีเดียว ลองดูสิว่าเปิดไฟได้ไหมแล้วก็หวังว่าจะมีแอร์นะ ผมคิดว่าน่าจะมีนะ ไฟปิดแล้ว ไปเอากุญแจกัน โอเค อย่างแรกเลยเปิดแอร์ก่อน ข้างในนี้ร้อนใช้ได้เลย วิวสวยมาก วิวสวยจริง ฮ่าฮ่าโอเคใช้ได้แล้ว โอเค 18 องศาเป็นอุณหภูมิต่ำสุด ว้าวร้อนมากจริง ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าจะมีระเบียงเล็กๆ ด้วย ลองออกไปดูหน่อย โอเคดีนะ ดูนี่สิ แล้วตรงนั้นก็คือสระว่ายน้ำ สวัสดีครับ เพื่อนบ้านผมเอง เดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อนแล้วจะไปดื่มเบียร์กับพวกคุณ ขอบคุณครับ ที่นี่เจ๋งมากเลยทุกคน ดูนี่สิ มันเท่มากเลย ทุกคน2 วันก่อนผมเริ่มปั่นจักรยานในกรุงเทพเมืองที่วุ่นวายมาก รถเยอะมากคนก็เยอะมาก อย่าเข้าใจผมผิดนะผมรักกรุงเทพ ที่นั่นเป็นหนึ่งในสถานที่โปรดของผมเลย แต่ตอนนี้เราอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 250 กิโลเมตรแล้วก็อยู่กลางทุ่งชนบทของประเทศไทยล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติล้วน ฮ่าฮ่า ทั้งวันผมไม่เห็นนักท่องเที่ยวหรือฝรั่งเลยสักคน โอเคเดี๋ยวขอไปอาบน้ำแป๊บแล้วก็จะไปกระโดดลงสระว่ายน้ำแล้วก็กินข้าวเย็นที่สมควรได้รับสักที แล้วก็ขอพาทัวร์บังกะโลของผมแบบเร็วๆด้วยนะ
ที่นี่เรียบง่ายมากแต่ผมก็มีเตียง